เอาล่ะนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำนะครับอ่าเอสเปรสโซ่ โชนะ ตลกอีกแล้วเอสเปรสโซ่นะครับ โดยใช้เครื่องอ่าทำกาแฟของ Boss แล้วก็เครื่องบดกาแฟของ minimax นะฮะ ตัวเครื่องบดกาแฟเนี้ยมันสามารถเลือกปรับระดับได้ด้วยนะครับ มีถึง สิบสี่ ระดับเลยทีเดียว ว่าจะต้องการความละเอียดแค่ไหนของตัวเนื้อเมล็ดกาแฟนะครับ แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เครื่องทำกาแฟ ไอเครื่องบดเมล็ดกาแฟนี้ ส่วนตัว เครื่อง ทำกาแฟนะครับ เครื่องกลั่นกาแฟ ตัวเนี้ยของ Boss เนี่ย ราคาจะอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะราคาลดลงแล้วแหละ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการกลั่นกาแฟลงมาละ อ่า ก็คือ จะต้องกลั่นกาแฟตามออนนะครับ ก็คืออันนี้เราทำเอสเปรสโซ่เนาะ ก็จะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ สาม ออน แล้วก็ใส่นมเข้าไปที่ หนึ่งจุดห้า ออน นะฮะ เสร็จแล้ว คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง หรือถ้าเกิดใครอยากจะใส่นมโรยหน้าเพื่อตัดความหวานหรือให้ความมันเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับ ส่วน ในช่วงทำกาแฟเนี่ยขอเพิ่มอีกนิดนึงว่าเราจะต้องใช้ tamper นะครับที่ในการกดหน้ากาแฟลงไปนะครับ ไม่ให้ มีพื้นที่ว่างนะครับ หรือว่ามีช่องว่างอากาศมากจนเกินไปนะครับ เพื่อให้ตัวกาแฟเนี่ยมันหนึบติดกันกับตัว ด้ามจับนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะดื่มกาแฟแล้วก็ใช้เครื่องทำกาแฟสดไม่เป็นนะครับ โอเคเรียบร้อย พร้อมดื่มครับเอสเปรสโซ่เย็นจากเครื่องทำกาแฟ Boss และ เครื่องบดเมล็ดกาแฟของ minimax ค่ะ